สวัสดีครับ นี่คือกอล์ฟนะครับ ผู้ที่กำลังแล่เนื้อปลาอยู่ ซึ่งปลาชนิดนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันเรียกว่าปลาอะไรนะครับ
ซึ่งลักษณะมันจะมีหางแดงๆดังรูปครับ
ซึ่งเราจะทำหลากหลายเมนูด้วยกันในกับข้าวเย็นนี้ ในระหว่างรอปลานะครับ เอ่อ เราก็ จะได้ทำการหุงข้าวนะครับ โดย โดยเติ้งนะครับ ผู้ชายเสื้อเขียว ซึ่งเมนูของเราก็จะทำการสับนะครับ
โอ
ลูกลี้ลุกลนนะครับ สับเพื่อที่จะไปต้มนะครับ
เอาเขียงไม่เสียแป้งไม่เนี่ยนะแม่ เอาถ้วยมา
ระหว่างนั้นก็ข้าวหม้อข้าวก็เริ่มเดือดแล้ว โดย สักพักเดี๋ยวเติ้งก็จะทำการ เอาไปรินน้ำซาวข้าวออก ระหว่างรินน้ำซาวข้าวเราก็จะเอาถ้วยนะครับมารอง
ตัดแต่งได้
ถ้วยมาไว้รองน้ำข้าว น้ำข้าวนี่ก็จะ เอาไปไว้ดื่มนะครับ ซึ่งมันจะอุดมไปด้วย
วิธีบ้านๆนะ
อุดมไปด้วยวิตามิน ต่างๆ
เอ็จับเราไป ครบคน
ซึ่ง หลังจากใส่ถ้วยแล้วเราก็ รินน้ำออก
ไม่หมด
ระหว่างนั้นเราก็ได้ทอดปลาช่อน ปลาช่อนของเราโดยสนับสนุนโดยน้องไอซ์นะครับในผู้ที่กำลังถือไมค์ร้องเพลงอยู่นี่คือน้องไอซ์นะครับ ระหว่างนั้นก็ซึ่งได้ปลามาสองตัว ระหว่างนั้นเราก็ต้องเอาถ่านออกนะครับ ถ่านออกเพื่อที่จะ เอาข้าวที่สะเด็ดน้ำแล้วมาเขาเรียกว่าอะไร เอามาดง กับปลาของเราก็จะค่อนข้างตัวใหญ่ อาจจะใช้มีดหลายขนาดนะครับ ตอนนี้น่าจะเล่ไว้เพื่อที่จะเอาไปลาบนะครับ ซึ่ง กอล์ฟทำปลาอยู่คนเดียวก็ค่อนข้างเหนื่อย ก็ต้องมีคนมาช่วยทำ อันนี้คือแม่มุนินนะครับ ซึ่งเป็นภรรยาของผมเอง ซึ่ง จะต้องแล่เอาหนังออก แล้วก็ เอาออกจากเนื้อนะครับ เพราะหนังค่อนข้างที่จะทอดได้ ส่วนปลาที่สับก่อนหน้านั้นเติ้งก็ได้เอาลงหม้อแล้วนะครับ หลังจากที่ ต้มเครื่องข่าตะไคร้ใบมะกรูดไว้นะครับ
เอามะเขือเทศมาด้วย เอามะเขือเทศมาด้วย
เมนูของเราตอนนี้ก็จะมีต้มปลา แล้วก็ ลาบปลา ซึ่งพวกเราเรียกกันว่าปลาหางแดงนะครับ แต่ชื่อมันก็ไม่รู้จะถูกต้องหรือเปล่าครับ กินได้ครับปลาชนิดนี้ พอหลังจากนั้นข้าวของเราก็จะสุกพอดี พอเปิดหม้อข้าวมามันก็ค่อนข้างที่จะหอมกรุ่นนะครับ โดยที่หุงจากเตาถ่านบ้านๆนะครับ จากนั้นก็ช่วยกันขมักเขม้นคนนี้คือเมย์นะครับ เสื้อส้มเป็นแม่ครัว ซึ่งที่ประจำของเราส่วนนี้คือพี่นกนะครับ ได้มาช่วยทอดปลา ปลาช่อนตัวนี้จะทำเป็นเมนูปลาช่อนลุยสวน ส่วนนี้ก็เป็นต้มปลาก็ถึงได้เดือดแล้ว อันนี้ก็จะเป็นปลาที่หลังจากสับเพื่อที่จะมาลาบนะก็จะเอา
เออนี่นี่ไปนู่นเนี่ย
น้ำร้อน ลวกเพื่อให้สุกเพื่อที่จะ เอาไปทำลาบกันต่อไปครับ
กินเยอะหรือเปล่าขี้เยอะ
ก็จะอาศัยจากน้ำจากหม้อต้มเนี่ยนะครับ เพื่อที่จะ
ปลาบ้านเราคือกว่า
ได้
ไอ้มันเริ่ม
คุณค่าของเนื้อมัน เขาเรียกว่ารสชาติของเนื้อมันไม่ได้สูญเสีย ไปจากไหนครับ
ยังไงมอเตอร์ไซค์ก็มีดีกว่า
ระหว่างนั้นก็ได้แล้วก็คั่ว ให้มันสุกแล้ว พอคั่วน้ำร้อนสุกแล้วเราก็
เราก็เตรียมที่จะปรุงเครื่องนะครับ โดยใส่เครื่องปรุงลาบของเรา
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นดักแด้นะครับทอดมาจากห้อง ซึ่งระหว่างนี้เราก็ทำกับข้าว อันนี้คือเครื่องเคียงของปลาช่อนลุยสวนครับ
ระหว่างทำกับข้าวก็จะมีเสียงพูดคุยกันเฮฮาสนุกสนาน ตามวิถีบ้านๆของพวกเรา เราเป็นคนต่างจังหวัดมาทำงานในเมือง ซึ่ง นานๆมาเจอ คนบ้านเดียวกัน ก็ได้ ทำมาหากินกันแบบบ้านๆนะครับ
สระบุรีไกลไหมพี่หน่อย
ก็ตรง ตรงวัดเอนั่นน่ะ
เอาพริกไหม
เอ่อผู้ที่ตำข้าวคั่วอยู่เสื้อแดงนี่ก็คือพี่กุ้งนะครับ หลังจากนั้นเมนูของเราก็ได้เริ่มเสิร์ฟทีละอย่างครับ โอ้ยังสิยังตำข้าวคั่วยังไม่เสร็จเลย อันนี้คือน้องอันนะครับผู้ที่หั่น เครื่องเคียง อันนี้เราก็ปรุงชิมรสลาบปลา มันค่อนข้างที่จะขาดความเปรี้ยวเป็นนิดนึงนะครับเราก็ใส่มะนาวบีบลงไป บีบมะนาวลงไปก็ ตักข้าวคั่วเพิ่มอีกสักหน่อยหนึ่งครับ หลังจากนั้นเราก็คน เพิ่มเติมด้วยน้ำปลา ความเค็มสักหน่อย หลังจากนั้นก็ คนไปเรื่อยๆปรุงรสจนกว่า จะได้นะครับ ซึ่งคนชิมหลายคนก็แต่ละคนก็ต้องการรสนั้นรสนี้ ยังไม่ได้เอาบีบมะนาวเข้าไปอีกครับ มะนาวโอเคน้ำปลาไหมอ๋อไม่ ทีนี้ก็ ผงนัว สักนิดหนึ่งอ๋อไม่ใช่สิเกลือไม่ใช่ผงนัวนะครับ
โรเกลือผิดนะเนี่ย
ลาบปลานี่กว่าจะได้ก็
โอ้ยกระตังคืออยู่นะไม่ได้กดถ่าย
ค่อนข้างที่จะชิมหลายเชฟเหลือเกินนะครับ
อันนี้คืออะไร
พอจากนั้นเราก็มาทำน้
เขาไปตัดแต่งเอา
ำน้ำซอส ปลาลุยสวนนะซึ่งจะมีพริกเผา เป็นส่วนหนึ่งในเครื่องปรุงนะครับจะการปรุงรสด้วย มีผงนัว นะครับซึ่งเราก็จะขาดไม่ได้เลยเป็นอาหารหลักของเรา ส่วนแม่ครัวทางนี้ก็จะทำลาบปลาก็ยังไม่เสร็จนะครับต้องทำ คู่กันไปเรื่อยๆ พอหันมาอีกทีก็ เครื่อง ปลาลุยสวนส่วนนี้ก็เป็นแอนนะครับผู้ที่แม่ครัวที่จะทำปลาช่อนลุยสวนเป็นหลัก ก็จะได้จัดแจง ใส่เครื่องเคียงต่างๆ ครับ โดยมีน้องอันเป็นลูกมือ ครับ ก็จะเขียนนั้นนี้นิดหน่อย
นี่อยู่นี่เอ็นอยู่เจ๊ปะ
ใส่ไปเรื่อยๆครับ ก็เหยาะน้ำตาลนิดนึงครับเพื่อ ตัดความเค็มต่างๆปลาลุยสวนก็จะมีรสชาติออกหวานนิดนึงครับ สีสันก็ น่าทานตอนนี้ลาบนะครับซึ่งคนนั้นชิมคนนี้ชิม
จะได้ จะได้หอมผักชีกี่กับมันนี่เองเลยเนาะ
ยังไม่ถูกใจ ตอนนี้น้องอันก็ได้จับปลาช่อนนะครับเรียงใส่
ไม่เขากลัวเราได้ภาพสวยไง
จาน
เขากลัวเราได้ภาพที่ดีแม้แต่ใส่หอมผักชีเขายังไม่ให้เราถ่ายเลย
หลังจากนั้นก็แอนก็จะราด เครื่อง น้ำยำ
ได้ได้ได้
เรียกน้ำยำหรือเปล่า นะครับลงปลาช่อนใส่ลงบนตัวปลาช่อน
ตัดแต่งได้ เนี่ย ใหญ่
ก็โรยด้วยถั่วลิสง
โอ้ไม่หรอกก็ชอบไปกดไลค์ติ๋มมาหนึ่งอยู่แล้ว โอ้ย
พร้อมกับ
ไหนแต่ดูแล้ว
ใบสาระเน ซึ่งเมนูปลาช่อนลุยสวนของเราก็ พร้อมเสิร์ฟ
ไม่ค่ะไม่มั่นใจอ่ะ
แล้วนะครับ นั้นเราก็มานั่งคุยกันนะครับ สารทุกข์สุขดิบ ทางอีกด้านหนึ่งก็จะเตรียมจาน ข้าว เอ่อพอ มีความสุขนะครับในการเอ่อ กินข้าวเย็นของเราแบบวิถีบ้านๆนะครับ ส่วนนี้คือตะดุกนะครับ ผู้ที่ได้ปลามานะครับ ผู้ที่จัดแจง หาปลา ตอนนี้กับข้าวเราก็พร้อมจะเสิร์ฟแล้วนะครับ ก็จะมีเอ่อ ต้มปลาแล้วก็ลาบปลาแล้วก็ปลาช่อนลุยสวน เอ่อก็จะมีอาจจะมีพวกเอ่อ กับข้าวนิดหน่อยประกอบ ตอนนี้เราก็พร้อม รับประทานกันแล้วนะครับ มีความสุขมากครับกับวิถีบ้านๆของพวกเรา ในสังคมเมืองครับ